สวัสดีครับนะครับเดี๋ยวหลาย ๆ คนน่าจะต้องกำลังจะต้อง confirm choice IGCSE แล้วนะครับสำหรับเด็ก Year 9 ที่กำลังจะขึ้น Year 10 นะครับ จริง ๆ รวมไปถึงนะครับน้อง ๆ Year 8 ด้วยที่กำลังจะขึ้น Year 9 นะครับ การรู้ไว้ล่วงหน้าว่า เราจะเลือก IGCSE วิชาอะไรบ้างเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีนี้เดี๋ยวในคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าวิธีการเลือก IGCSE ที่ถูกต้องเนี่ยหลักการคืออะไร ซึ่งการที่เราจะเข้าใจเรื่องนี้ได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากการเข้าใจก่อนว่าหลักการนะครับของหลักสูตรของประเทศอังกฤษเนี่ยคือเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่ะโดยหลักการเป็นแบบนี้ครับ สิ่งที่เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คืออ่ะช่วง year 9 10 11เนี่ยเรียนหลักสูตร IGCSE นะครับเรียน9ถึง11 วิชานะครับเป็นวิชาพื้นฐานเป็น general knowledge ที่ครอบคลุมกับสิ่งที่เราสนใจนะครับ จากนั้น Year 12 13เนี่ยไปเรียนเป็นหลักสูตร A-level นะครับเรียน 3-4 วิชา เป็นวิชาที่ลงลึกแล้วก็เฉพาะมากขึ้นนะครับผม คราวนี้เบื้องต้นก่อนเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า IGCSE นี่มันเริ่มตั้งแต่ Year 9เหรอ มันไม่ใช่ Year 10เหรอ เพราะว่าเห็นเขาก็ให้เลือกวิชากันตอน Year 9 เทอม2เทอม3 แล้วเดี๋ยว Year 10 ก็ค่อยเริ่มเรียนไม่ใช่เหรอนะครับ จริงๆแล้ว IGCSE ที่ถูกต้องต้องเริ่มตั้งแต่ Year 9 นะครับ อย่างเป็นโรงเรียนระดับท็อปๆในประเทศอังกฤษเนี่ยเกือบทุกโรงเรียนคือเริ่ม Year 9 หมดเลยนะครับ ก็คือ Year 9 เรียน IGCSE 50%แรก Year 10 เรียน 50%หลังนะครับ จากนั้น Year 11 เทอม1เนี่ยก็คือเป็นการทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะครับ Year 12 Year 11 เทอม2เนี่ยเป็นการฝึกทำ past paper ย้อนหลังอย่างน้อย 10 ปีนะครับ แล้ว Year 11 เทอม3 ก็ไปสอบ IGCSE ซึ่งการที่เด็กมีเวลาเตรียมตัวแบบนี้ทั้งการทบทวนแล้วก็การทำ past paper เนี่ยมันเลยทำให้เกรด IGCSE ของเด็กที่อยู่ในโรงเรียนระดับท็อปที่ประเทศอังกฤษเนี่ยออกมาดีมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้เด็กมีโปรไฟล์ที่ดี มีโอกาสในการชิง scholarship เข้าโรงเรียน A-level นะครับดีๆในประเทศอังกฤษต่อไปด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวไว้เราลงรายละเอียดกันอีกทีนะครับ กลับมาตรงนี้ก่อน นั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะขึ้น Year 9เนี่ย ก่อนเราจะเริ่ม IGCSE เนี่ย เราต้องรู้แล้วแหละว่าเราควรจะเลือกวิชาอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นโรงเรียนระดับท็อปในประเทศอังกฤษเนี่ยครับเขาจะให้เริ่มให้ทำสิ่งที่เรียกว่า Career Test เนี่ยตั้งแต่ Year 8 คราวนี้ Career Test คืออะไร Career Test คือตัววัดครับ เป็นตัววัดข้อมูลที่สำคัญของเด็กๆคนหนึ่งเนี่ย เพื่อที่จะรู้ว่าเขาควรจะมีวิธีการมีแผนการในการเรียนอย่างไรต่อไป ซึ่งถามว่า Career Test วัดอะไรบ้าง Career Test วัดอย่างแรกคือ interest ครับ interest คือความชอบคือความสนใจ เรามีความสุขกับการทำอะไร เราอินกับการทำอะไร นั่นคือ interest นะครับ ส่วนที่ 2 คือ personality personality คือตัวตนบุคลิกภาพ คือนิสัย สไตล์การทำงาน สไตล์การเรียนรู้ สไตล์การใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยวัดเรื่อง aptitude หรือความถนัดว่าเรา great at อะไรนะครับ เราสามารถพัฒนา skill ในด้านไหนไปได้อย่างต่อเนื่องบ้าง ซึ่งการที่เรารู้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาชอบอะไร ตัวตนเขาเป็นยังไง แล้วเขาเก่งอะไรเนี่ย สุดท้ายมันจะทำให้เราตอบได้ครับว่าอาชีพหรือ career ที่เหมาะสมของเขาเนี่ยคืออะไร คราวนี้ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้ครับ เวลาเด็กได้ทำ career test ปุ๊บเนี่ย แล้วรู้แล้วว่าตัวเองเป็นยังไง ชอบอะไร ตัวตนยังไง ถนัดอะไร แล้วรู้ career เนี่ย มันไม่ได้จบแค่นี้ครับ การที่เรารู้ว่า career ตรงนี้เป็นยังไงเนี่ย มันเป็นการบอกเราว่าคอร์สไหนบ้างใน Top University ที่อยากจะรับเราเข้าไปเรียน ฟังดีๆนะครับ คอร์สไหนบ้างใน Top University ที่อยากจะรับคนที่มีลักษณะแบบเนี้ยเข้าไปเรียนงั้นเราจะเริ่มรู้ปลายทางแล้วว่าเฮ้ยเราต้องไปเรียนคอร์สไหนในระดับ University คราวนี้พอเรารู้ว่าเราต้องไปเรียนคอร์สไหนระดับ University เราจะรู้สิ่งที่เรียกว่า Key Subject Key Subject คือวิชาหลักครับ มันจะทำให้เรารู้ว่า A-level 3-4 วิชาเราต้องเรียนอะไร มันจะทำให้เรารู้ว่า IGCSE 9-11 วิชาเราต้องเรียนอะไรบ้าง เห็นภาพไหมครับ นั่นหมายความว่าการจะเลือก IGCSE ได้อย่างถูกต้องเนี่ย มันต้องรู้ก่อนว่านะครับ มันต้องรู้ก่อนว่าคอร์สที่เราจะไปเรียนใน Top University เนี่ย เขาต้องการ Key Subject อะไร การที่เราจะรู้ว่าเราจะได้เรียนคอร์สไหน เราก็ต้องรู้ว่าเรา career อะไร การที่เราจะรู้ว่าเรา career อะไร เราก็ต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไร ตัวตนเป็นยังไง และความถนัดเป็นยังไง ซึ่งสุดท้ายจะรู้ได้ยังไง ก็ต้องรู้จากการทำ Career Test นั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือเลือก IGCSE อย่างไรให้ถูกต้องนะครับ ก็ต้องเริ่มจากการทำ Career Test นี่แหละ คราวนี้มีหลาย ๆ โรงเรียนครับที่บอกว่า ไม่ต้องไปทำ Career Test หรอก เพราะว่ามันไม่สามารถเอามาใช้ช่วยในการเลือก IGCSE ได้ จริงๆเนี่ยผมเคยพยายามลองหาเหตุผลแล้วว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้น เราไปเจอความจริงที่น่าตกใจอย่างหนึ่งครับว่าในหลาย ๆ โรงเรียนเนี่ยเวลาเด็กเราเนี่ยอย่างสมมติเด็กนะครับเรียนโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยแล้วมาทำ Career Test ที่ครูตู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าพอเราเซตให้หมดแล้วโอเคหนูเรียนวิชานี้นะลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 วิชานี้นะเอาไปคุยกับโรงเรียนนะว่าหนูอยากเรียนแบบนี้ ปรากฏว่าถึงเวลาปุ๊บโรงเรียนบอกว่าอ๋อ 11 ตัวนี้ไม่ได้ครับ ต้องตัดตัวนี้ทิ้ง ต้องตัดตัวนี้ทิ้ง ตัวนี้สลับเป็นตัวนี้ได้ไหมตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ไหม เพราะโรงเรียนไม่สามารถจัดสล็อตบางอย่างได้อย่างเพียงพอ เพราะโรงเรียนเนี่ยไม่มีทรัพยากรที่เพียงพอ โรงเรียนไม่มีครูที่เพียงพอ ไม่มีคนที่สามารถสอนได้ในบางวิชา แล้วก็ไม่สามารถเปิดสอนบางวิชาได้เพราะเผอิญมีคนเรียนน้อยเกินไป นั่นคือเหตุผลที่เราชอบเจอ ทีนี้คำแนะนำผมคือแบบนี้ครับ เราสมควรได้เรียน IGCSE ในทุกวิชาที่เราต้องได้เรียน เพราะว่านั่นคือสิ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในโรงเรียนที่ไม่สามารถจัดหาเรื่องพวกนี้ให้เราได้เนี่ย สิ่งที่จะบอกก็คือผมว่าย้ายโรงเรียนอาจจะเป็นเรื่องที่ดี หรือไม่ก็มาคุยกันว่าเรามีแผนการเพิ่มเติมยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ เราสมควรได้เรียนในทุกตัวนะครับ ทุกตัวทุกตัวที่เราควรจะต้องได้เรียนนะครับ อันนี้คือเรื่องใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะฝากไว้วันนี้นะครับ ใครอยู่เยีย9แล้วนะครับกำลังจะต้องเลือก IGCSE นะครับ แล้วยังไม่สามารถ confirm ได้ว่าจะเลือกวิชาไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วยังไม่ได้ทำ Career Test รีบเข้ามาทำและรีบเข้ามา consult กันด่วนนะครับ เราจะได้วางแผนกันว่าต้องเลือกวิชาไหนบ้างนะครับ นี่คือ Year 9กำลังจะขึ้น Year 10 นะครับ ส่วนใครที่อยู่ Year 8กำลังจะขึ้น Year 9 เรื่องนี้ไม่ได้ไกลตัวนะครับ เริ่มทำ Career Test ได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าถ้าเรารู้แล้วว่า Key Subject ใน IGCSE ของเราคืออะไรเนี่ยไอ Year 9 ทั้ง Year เนี่ยเราจะได้เตรียมตัวแน่นๆ และอย่างที่บอกเมื่อกี้ ปกติเขาเริ่มเรียน IGCSE กันตั้งแต่ Year 9 เราจะได้เริ่มเรียนล่วงหน้า IGCSE ของเราเองไปเลย โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าจริงๆ แล้วโรงเรียนเขาทำหรือไม่ทำนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะฝากไว้นะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับผม ขอบคุณครับ